ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมเลวีนิติบทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึง 3
พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่ถูกแยกจากบรรดาสัตว์อื่นที่อยู่ในโลก เจ้าทั้งหลายรับประทานได้คือ บรรดาสัตว์ที่แยกกีบ มีกีบผ่าและเคี้ยวเอื้องด้วย เจ้ารับประทานได้
สวัสดีค่ะพี่น้องคะเช้าที่ 4 แล้วค่ะที่อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะ ตลอดอีก 3 วันนับจากนี้นะคะ เราจะดูด้วยกันในหัวข้อหลักก็คือความสะอาดและการดำเนินในทางของพระเจ้า ซึ่งในเช้านี้นะคะ ได้พูดถึงเรื่องของการรับประทานนะคะ ซึ่งอยู่ในพระธรรมเลวีนิติบทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 23 นั่นเองนะคะ ในพระคัมภีร์เดิมนะคะ เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าเนี่ยประทานกฎเกณฑ์ให้แก่คนอิสราเอลชนชาติอิสราเอลนะคะ แน่นอนว่าพระเจ้าทรงคิดถึงเรื่องของสุขภาพนะคะของประชากรของพระองค์ แต่จุดประสงค์หลักของกฎเกณฑ์นะคะก็คือการเตือนให้อิสราเอลเนี่ยระลึกถึงว่าเขาทั้งหลายเนี่ยเป็นของพระเจ้า และต้องแยกตัวออกจากสิ่งที่เป็นมลทินนะคะ จะต้องรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์เพราะว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์นั่นเอง กฎเกณฑ์เรื่องของอาหารหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าทรงประทานกฎเกณฑ์นี้ให้แก่ชนชาติอิสราเอลเท่านั้นนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าการเชื่อฟังเนี่ยเป็นหลักประกันว่าพวกเขาจะสะอาดตามพิธีกรรมนะคะ และอย่างที่3ก็คือพูดถึงเรื่องของกฎเกณฑ์เหล่านี้นะคะเป็นสิ่งชั่วคราวและจะสิ้นสุดลงในเวลาที่พระคริสต์ทรงถูกตรึงที่กางเขนนั่นเองพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงลักษณะของสัตว์ที่กินได้ว่าจะเป็นสัตว์บกเนี่ยก็จะต้องเคี้ยวเอื้องนะคะ แล้วก็จะต้องแยกกลีบนะคะ สัตว์น้ำจะต้องมีทั้งครีบแล้วก็มีเกล็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนจิ้งหรีดจักจั่นนะคะ สิ่งที่กินได้และลักษณะสัตว์ที่กินไม่ได้ก็เป็นสัตว์ปีกนะคะ หรือว่านกที่กินซากสัตว์นะคะ หรือว่าห้ามกินแมลงที่มีปีกนะคะ ยกเว้นที่มีขาพับที่ใช้กระโดดได้คือพวกตั๊กแตนพวกจักจั่นจิ้งหรีดอะไรประเภทนี้ พี่น้องคะพระเจ้าทรงมีเหตุผลหลายประการนะคะ ที่พระองค์ทรงห้ามไม่ให้ประชากรของพระองค์รับประทานสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี อย่างที่สองก็คือว่าเพื่อให้อิสราเอลเนี่ยแตกต่างจากชนชาติอื่นนั่นเอง เมื่อเราดูในปัจจุบันนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงชี้ให้เหล่าสาวกของพระองค์เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอาหารทุกอย่างสะอาดและสามารถกินได้ เพราะว่าอาจารย์เปาโลกล่าวว่า อาหารไม่ได้เป็นเครื่องที่ทำให้พระเจ้าทรงโปรดปรานเรา ถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ขาด ถ้าเรากินเราก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะ ในพระธรรม1ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 1-6 ได้กล่าวว่า ตราบใดที่พวกเขาเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ว่าทุกอย่างทุกอาหารทุกชนิดสะอาด และทูลขอพระพรจากพระเจ้าสำหรับอาหารนั้น พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะกินอาหารนั้น พี่น้องคะ เช่นเดียวกัน คริสเตียนในปัจจุบันเนี่ยถูกเรียกให้เป็นคนที่บริสุทธิ์ จิตวิญญาณของเขาเนี่ยก็ควรที่จะแยกออกจากสิ่งที่ชั่วร้าย สิ่งที่เป็นมลทิน สิ่งที่เป็นความบาป พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะคะ และถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 20 ได้กล่าวว่า เพราะพระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง เพราะฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด เหตุฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไร จงกระทำเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะสิ่งที่พระองค์ทรงเปิดเผยไว้ในพระวจนะคือสิ่งที่พระองค์ทรงชอบพระทัยนั่นเองนะคะ พี่น้องคะ ขอให้บทเรียนในเช้าวันนี้จะเป็นที่หนุนจิตชูใจเราทั้งหลายนะคะ ในการที่เราจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นเครื่องบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องในเช้าวันใหม่ค่ะ